เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เกิดขึ้นนะครับในมุมในมุมการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราผลที่ได้รับก็คือ เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินจำนวนไฟลท์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วงเวลาที่เราจัดงานในจำนวนห้องอัตราเข้าพัก ก็มากขึ้นนะครับอัตราค่าเช่า ค่าที่พักก็สูงขึ้นนะครับทำให้เกิด การหมุนเวียนในเรื่องของภาพรวมของทางเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงรายค่อนข้างมากครับ ส่วนไฮไลท์ของงานฮะก็ ก็เป็นการ จัดงานบอลลูนนะฮะก็มีเทศกาลบอลลูนเลิฟมีการจดทะเบียนคู่สมรสลอยฟ้าปีนี้มี สิบห้า คู่ผู้โชคดีนะครับที่ได้จะจะได้จดทะเบียนสมรสลอยฟ้าบนอากาศนะฮะได้ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ครับ ที่เหลือก็เป็นงานในเรื่องของงานคอนเสิร์ตที่เราจัดอย่างต่อเนื่อง ห้า วัน ห้า คืนนะครับปีนี้ก็ line up ศิลปินน่าสนใจมากนะก็อยากจะเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่มีโอกาสนะขึ้นมาเที่ยวเชียงรายในช่วงกุมภานี้นะครับ วันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบเจ็ด กุมภานะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับบรรยากาศที่ดีนะครับอากาศที่ดีนะครับแล้วก็ความเป็นมิตรไมตรีของชาวจังหวัดเชียงรายศิลปวัฒนธรรมที่ท่านจะได้เจอนะครับอาหารที่หลากหลายนะครับเรียนเชิญครับผม